สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยกับ koi to you นะครับอ่าวันนี้เรามากันชุดแนวใหม่นะครับ วันนี้นะครับมดเอ็กจะพาพี่ทุกท่านนะครับไปขุดบ่อกันอีกหนึ่งบ่อนะครับ เป็นงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟอยู่ที่หมู่บ้านเศรษฐสิริราชพฤกษ์สายหนึ่งนั่นเองนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ
Okay.
เดี๋ยวไปกันเลย นี่นะครับคือหน่วยดัดเหล็กของเรา อ่าเป็นไงครับช่างแอร์นะครับโอ้โหนี่แปลงร่างมาไปดูกันต่อครับผม และนี่นะครับก็คือทีมงานของเราแตนแตนแตน เป็นไงครับเดี๋ยวนี้นะครับสร้างบ่อปลาคาร์ฟต้องสร้างกับซุปเปอร์ฮีโร่เท่านั้นนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างไปเลย และนี่นะครับตอนนี้เราก็กำลังขุดบ่อนะครับต้องบอกว่าบ่อนี้นะครับมีความลึกเมตรแปดสิบกันเลยนะครับโอ้โหเป็นไงครับนี่ขนาดซุปเปอร์ฮีโร่ลงไปนะครับยังมิดหัวเลยนะครับผม นี่บ่อนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราจัดเต็มกันอีกเช่นเคยนะครับตรงบริเวณที่เห็นตรงนี้นะครับนี่ก็คือบ่อกรองของเรานะครับเป็นบ่อบำบัดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่เราวางแผนกันไว้ที่เหลือตรงบริเวณด้านท้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นน้ำตกนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าน้ำตกเนี่ยที่เราดีไซน์กันไว้นะครับเราจะดีไซน์ตั้งแต่ด้านบริเวณหลังบ้านนะครับแล้วก็ทอดยาวมาถึงบริเวณตรงใกล้ๆบริเวณบ่อกรองกันเลย ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งตรงบริเวณฝั่งด้านท้ายนะครับที่เราต้องการนั่งดูบ่อเนี่ยตอนเย็นเนี่ยแสงพระอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างแรงเดี๋ยวเราจะหามุมลงต้นไม้ให้มุมหนึ่งอ่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเลยนะครับไปชมกันเลยครับ นี่นะครับก็คือตรงบริเวณด้านหลังนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับจะมีน้ำตกลงมาสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นฐานน้ำตกไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเลือกหินกันที่เมืองกาญเลยนะว่าจะใช้หินประเภทไหนเอาให้ถูกใจพี่เจ้าของบ้านกันเลยนะครับ ถัดมาเนี่ยพอมันมีมุมตรงบริเวณนี้อย่างเดียวเนี่ยเรารู้สึกว่ามันโล่งไปเดี๋ยวเราจะทำเป็นเหมือนเขาเรียกว่าค่อยๆไล่ระดับมานะครับจนถึงระบบบ่อกรองตรงบริเวณนั้นเลยจะทำให้เวลาเราดูภาพลักษณ์มุมมุมเนี้ยมันเป็นมุมที่โอบล้อมเข้ามาในบ้านนะครับจะทำให้เวลาเรานั่งเล่นมุมนี้เนี่ยต้องบอกว่ามุมนี้ที่ผมพูดอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยลมกำลังพัดเข้ามาเลย เป็นลมที่แบบนั่งดูแล้วแบบเพลินๆนะมีลมเบาๆเนี่ยดังนั้นน้ำตกอยู่ตรงนี้ทำโอบล้อมนะครับรู้สึกทำเสร็จออกมาเนี่ยสวยงามแน่นอนนะครับ และทีนี้นะครับที่สำคัญสังเกตตรงบริเวณนี้นะครับลักษณะเนี่ยจะเป็นทิศตะวันตกนะครับดังนั้นเนี่ยพระอาทิตย์จะค่อนข้างแรงเดี๋ยวเราจะเนรมิตมุมนี้ให้ร่มนะครับโดยการใช้ต้นไม้ใหญ่นะครับมาพรางแสงมาบังแสงหน่อยหนึ่งตรงบริเวณนี้ก็เดี๋ยวตอนที่เราทำฐานน้ำตกเราจะทำอ่าสำหรับปลูกต้นไม้ใหญ่กันด้วยนะครับต้องบอกว่าบ่อนี้เนี่ยอลังการแน่นอนเพราะเวลาเราลงต้นไม้ใหญ่ต้องใช้เครนใหญ่ๆแน่นอนนะครับ ถัดมาเนี่ยพอน้ำตกตกอะไรต่างๆเนี่ยเราบังคับทิศทางน้ำนะครับให้ไหลมาตรงบริเวณนี้ สาเหตุที่ไหลมาตรงบริเวณตรงท้ายบ่อตรงบริเวณนี้นะครับ ผมอยากให้ปลาว่ายมานะอารมณ์เหมือนให้เราจินตนาการว่าเวลาเรานั่งมุมมองปลามุมนี้เนี่ย ทุกอย่างตรงนี้ผมต้องการให้น้ำนิ่งหมด เพื่อให้ปลาว่ายมากินอาหารนะครับว่ายมาหาเรานะครับ เราจะได้เล่นกับปลาด้วย ดูน้ำตกที่สวยแล้วก็มองเห็นปลาที่ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็คือคอนเซปต์ของเรานะครับเดี๋ยวดูว่าตอนเสร็จออกมาเนี่ย ตรงบริเวณนี้เนี่ย ปลาว่ายมาทุกมุมแน่นอน ถัดมานะครับตรงบริเวณท้ายบ่อตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเนรมิตบ่อกรองนะครับ เป็นแบบใหม่นะครับของปี สองพันยี่สิบหก นะครับ อันดับแรกเลยคือตัวระบบกรองนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบนะเราจะทำเป็นระบบดูดล้างอัตโนมัติตอนกลางคืนอยู่แล้วนะครับ ที่ดูดขี้ปลาก้นบ่ออันนี้คือมีให้แน่นอนนะครับ ถัดมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำระบบท่อชักระบบอะไรต่างๆ ที่ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องหาให้ยุ่งยากแล้วคราวนี้ก็คือสามารถเสียบท่อบล็อกโดยมีระบบท่อนำให้อยู่นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายอย่างเลยนะครับ ต้องฝากพี่ๆทุกท่านนะครับที่เป็น เอฟ ซี นะครับ ติดตามชมว่าบ่อนี้เนี่ย นวัตกรรมใหม่ของ koi to you นะครับ จะเป็นอย่างไรกันบ้างของปี สองพันยี่สิบหก นะครับ รอชมกันได้เลยนะครับ ชวบบ่อถัดมานะครับ บ่อนี้นะครับเป็นบ่อสุดท้ายปลายปีนะครับที่เราจะขุดกันนะครับ บ่อนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นบ่อที่มีความพิเศษหลาย
Okay.
ๆ อย่างเลย อ่า จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูกันเลยนะครับมาดูกัน และนี่นะครับก็คือพื้นที่บ่อปลาที่เราจะสร้างกันนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ เห็นผมเนี่ยตัวเล็ก ๆ เลยเห็นไหมครับ ต้องบอกว่าพื้นที่นะครับ ยาวเต็มพื้นที่ด้านข้างเลยนะครับ โอ้โห แทบไม่น่าเชื่อนะครับ เพราะว่าวันที่เรามาวัดเนี่ยพี่เจ้าของบอกอยากได้บ่อยาวๆเต็มพื้นที่เลยเราก็คิดว่าพูดเล่นนะครับ แต่พอมาถึงในวัดพื้นที่นะครับ ประมาณ สิบห้า เมตรนะครับทำให้เต็มเลยอยากสร้างมานานแล้วไหนๆมีบ้านทีนะครับ เชื่อใจ koi to you นะครับ ก็คือจัดเต็มเลยอ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ แผนที่เราวางไว้ว่ามีรายละเอียดวางแผนอย่างไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือทางพี่เจ้าของบ้านนะครับ อยากได้เป็นในส่วนของน้ำตกก่อนนะต้องการกระแสน้ำไหลเข้าบ้านนะครับ เป็นน้ำตกที่อยู่เตี้ยๆกลางๆ ไม่สูงมากนะครับ เพราะว่าจะได้มีเสียงเนี่ยค่อนข้างนุ่มนวลนะครับ แล้วก็สวยงามด้วยเวลาเข้ามาจะได้เห็นน้ำตกเตี้ยๆนิดนึงอ่าแล้วเดี๋ยวเราจะเสริมตัวสนใบพายไปหน่อยนึง เพื่อให้มีความกลมกล่อมสวยงามนะครับ เดี๋ยวหินเนี่ยเดี๋ยวเราจะเลือก texture ที่แบบ คล้ายๆ แบบว่าเข้ากันนะครับ ก็คือเป็นแบบอาจจะเป็นดำๆมี texture ลายๆนิดนึงทำให้ดูพรีเมียมนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็ยาวประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ เสร็จถัดมาเนี่ยอีกประมาณ สิบเอ็ด เมตรนะครับนี่ครับโอ้โหต้องบอกดูครับ ตรงนี้เนี่ยคือบริเวณบ่อปลาทั้งหมดเลยนะครับ อยากเลี้ยงปลาให้มีช่วงให้ปลาว่ายน้ำยาวๆนะครับ คล้ายๆอารมณ์แบบของนางลิ้นจี่นะครับ นี่เลยนะครับอ่าพี่เจ้าของบ้านนะครับ ดูแล้วก็ชื่นชอบมากเลยบ่อนี้ก็เลยอยากมีบ่อยาวๆแบบนี้นะครับ ก็เลยจัดตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยยาวทั้งหมด สิบเอ็ด เมตร เดี๋ยวเราจะไล่กระแสน้ำกันนะครับ แบบ ผิวน้ำแบบเบาๆ ให้เห็นปลาชัดเจนแบบในคลิปนี้เลยเห็นไหมครับ ไล่ผิวหน้าน้ำแบบ เบาๆนะครับ แล้วก็ไม่มีท่อโผล่ด้วยเป็นแบบมีตะแกรงด้านข้างปิด โอ้โหเป็นไงฮะสวยงามเลย อ่าอันนี้คือสิ่งที่เราวาดฝันกันไว้นะครับ ถัดมานะครับ ตรงบริเวณด้านหลังตรงนี้นี่อ่าตรงนี้เนี่ยสองเมตรห้าสิบนะครับ ยาวหกเมตรเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำเป็นระบบบ่อบำบัดบ่อกรองกัน ต้องบอกว่าบ่อนี้นะครับจะเป็นระบบใหม่ของยุค สองพันยี่สิบหก กันนะครับ
Okay.
ต้องบอกว่าระบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกจากเดิมนะครับขึ้นมาอีกมากมาย แต่เราจะไม่บอกว่าเป็นอะไรนะครับก็ต้องรอติดตามจบตอนเสร็จนะครับว่า ระหว่างทำตอนทำตอนเสร็จเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอ่าต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ แล้วถัดมาจากบริเวณบ่อกรองเนี่ยทางพี่เจ้าของบ้านนะครับ อยากจะสร้างเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ เราก็เลยเว้น gap ไว้ประมาณ สาม เมตร ตรงห้องนี้เนี่ยเป็น สาม เมตรคูณหกเมตร แนวยาว เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ เอาไว้จิบชาชมอะไรต่างๆนะครับอพอออกมาจากห้องนั่งเล่นปุ๊บก็จะเจอบ่อกรอง อ่าบ่อกรองเอาไว้เดินเล่นได้นั่งเล่นได้ออกมาจากห้องอีกทีหนึ่งถูกต้องไหมครับ มันจะได้มีพื้นที่สเปซในการนั่งเล่นด้วย แล้วก็มาเจอบ่อปลานะครับ แล้วก็จะเป็นบริเวณน้ำตกโอ้โหเป็นไงครับ มองเสร็จแล้วเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ นี่ขนาดเรามองแบบภาพโล่งๆนะครับ แต่ในหัวของเราเนี่ย ภาพเนี่ยเกิดมาสวยงามแน่นอนนะครับ แล้วต้องบอกว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับบ่อนี้เนี่ยเป็นบ่อที่จองเร็วที่สุดนะครับในรอบปีเลยก็ว่าได้นะครับ ประมาณช่วงบ่ายนะครับ ลูกค้าติดต่อมาปุ๊บเนี่ยพอดีเราวิ่งอยู่หน้างานแถวๆโซนนั้นพอดีนะครับ เราก็ผมก็เลยบอกว่าโอเค ผมอยู่พอดีให้ผมเข้าไปไหมนะครับ ก็ไปพบกับพี่เขาตอนห้าโมงโอนมัดจำมาเลยนะครับ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่แบบว่ารวดเร็วฉับไวนะครับ เราก็เลยถามว่าทำไมถึง มั่นใจจองกับเรามาทั้งทั้งที่เรายังไม่มีแบบอะไรนะครับ เราแค่มาอธิบายเนี่ยพี่เจ้าของบ้านก็บอกว่าติดตามผลงานเรามานานแล้วนะครับ แล้วก็ชื่นชอบมั่นใจนะว่าเราต้องทำออกมาสวยแน่นอนนะครับ ก็เลยมัดจำมาเลย แล้วก็เริ่มลุยกันเลยนะครับ นี่ต้องบอกว่าต้องขอบคุณนะครับ พี่เจ้าของบ้านนะครับที่ไว้ใจเรานะครับ แล้วก็เชื่อมั่นเรา เดี๋ยวเราจะทำบ่อนี้นะครับ ให้สวยงามกันเลย และวันนี้นะครับที่เราเข้ามาเนี่ยก็คือมาเตรียมการก่อนนะครับ อันนี้คือแผน step แรกของเรา เดี๋ยวเราจะขึงเชือกนะครับ ตีผังลวดลายลายเส้นทุกอย่างให้เห็นเลยว่าบ่อเสร็จออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับบ่อกองอยู่ตำแหน่งนี้โอเคไหมเว้นขอบบ้านเท่าไหร่โอเคหรือเปล่านะครับ ปรับแต่งกันได้ทั้งหมดนะครับ พอทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราเห็นอันดับแรกคือเจ้าของบ้านจะได้เห็นภาพจริงก่อนว่าเฮ้ยบ่อปลาเนี่ยถ้ามันอยู่ตรงนี้มันสวยไหมมันเข้ากับเราไหมเราควรขยับไหมนะครับ ถ้าเราไม่เห็นภาพแบบนี้เนี่ยตอนทำเสร็จมาบางทีเราอยากจะขยับหรืออยากจะได้ลึกเพิ่ม เราตัดสินใจตอนนั้นไม่ทันนะอันนี้เราก็มาวางแผนให้พี่เจ้าของบ้านก่อน เริ่มนับหนึ่งก็พรีเมียมกันสุดๆแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการทำงานกับเรานะครับ และนี่นะครับก็คือบ่อที่สองนะครับที่เราจะขุดส่งท้ายปลายปีนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยต้องขอบคุณ
Okay.
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่อุดหนุนเรานะไม่ว่าจะเรียกใช้บริการสร้างบ่อปลาบริการแก้ระบบแล้วก็หลาย ๆ อย่างนะครับ ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆนะครับ แล้วปีหน้าปีต่อๆไปเดี๋ยวเราจะสร้างให้ดีพัฒนาให้ดีขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อย ๆ นะครับรอติดตามชมกันด้วยนะครับ กับ สอง บ่อนี้ที่เราขุดกันไว้ว่า จะออกมาสวยขนาดไหนในครั้งถัดไปกันนะครับ สวัสดีครับ